สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า แก้ม้าขวาด้วยม้าเทียมนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะช่างยันก็ต้องขอขอบคุณนะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ช่างยันก็ต้องทำตามสัญญานะครับ ในเมื่อนะฮะทำ challenge กันไว้แล้วนะบอกกันไว้ว่าถ้าคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์มากกว่านะครับ สิบ สิบท่านนะฮะหรือมีกดไลค์นะครับ มากกว่าสิบท่านนะครับ ผมก็จะมาทำ challenge นะฮะ มา ทำเกี่ยวกับเรื่องหมากรุกนะให้เพื่อนๆได้รับชมอีก วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในแอป Thai Chess Duel เช่นเคยนะครับเพื่อนๆช่างยันก็จะเป็นสีดำนะครับส่วน คู่ต่อสู้นะครับคุณจุนลีเพนะจุนลีเพนะครับ ก็เปิดโครงสร้างมานะครับก็ยังเป็นซ่อนรูปอยู่นะครับอาจจะเป็นม้าเทียมได้ม้าขวาได้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับผมก็นะวันนี้ ช่างยันเล่นเป็นม้าเทียมนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้เปิดสามเบี้ยขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆนะครับตำแหน่งนี้นะฮะเบี้ยตรงกลางนะครับ นะผมว่ามันไม่ค่อยจะสวยงามนะฮะ ผมก็กินตัดเข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า อ่ามันเป็นเบี้ยหน้าเม็ดนะครับ เม็ดมันก็จะขึ้นใช้ลำบากนะครับนะฮะแล้วก็เบี้ยตรงกลางของเขากับของเรานี่มูลค่า นะครับถ้าไปดูคลิปเก่าๆของช่างยันก็จะมูลค่าห้าร้อยนะครับเท่ากันนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับผมแทงเบี้ยเข้าไปเขาก็โดดมาหนีนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ต้องชมกันต่อไปนะครับ แต่นี้ช่างยันใช้โคนขึ้นนะครับนะ เพื่อใช้จะใช้ขุนขึ้นไปนะครับขอกินตัดเข้ามานะครับตำตำแหน่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมนะดูตำแหน่งแล้วนะ ก็จะใช้ตัวไหนกินดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ว่าแล้วก็ใช้ม้านะขึ้นไปกินดีกว่านะครับเพราะว่า ม้าผมจะได้จับ โคนนะครับไปในตัวด้วยนะฮะ คุณก็จะต้องขึ้นมาผูกนะครับนะคุณเขามาผูกจริงๆนะครับ ผมก็เอาเรือนะมากด ตำแหน่งโคนไว้นะครับ การทำจังหวะการสร้างทีเดินนะครับ เราจะได้เปรียบคู่ต่อสู้ แล้วเราจะได้เดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำให้เรานะครับ มีโอกาสโจมตีนะฮะหรือได้ได้ทำคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเรามัวป้องนะมัวผูกอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะเป็นรองเข้าไปตลอดนะครับ ตำแหน่งนี้ก็เรื่องธรรมชาติครับ เขาใช้เม็ดแทงม้านะครับ ม้ากับเม็ดก็ต้องหลบนะครับเพื่อนๆนะฮะนะก็ต้องดูว่าคุณจุนนะฮะเขาจะไปยังไงต่อนะครับ ตำแหน่งนี้นะผมว่าคุณจุนเขานะรีบเปิดคลองเรือนะ มันก็ดีนะครับ เรือถึงกันก็ดี แต่ว่าขุนนะฮะมาอยู่ตรง center แล้วก็ด้านหน้านะ ไม่มีอะไรปิดด้วยนะ มีแต่เม็ด มีแต่ขุนอ่าตัวใหญ่ๆนะครับ เข้าไปนะ ก็จะเป็นอันตรายหน่อยนะครับ ตำแหน่งนี้นะ ผมก็พยายามนะครับ เสริมเบี้ยขึ้นไปนะ ก็ต้องคิดกันเยอะๆหลายๆชั้นนะครับ เราเดินตัวนี้นะ ตำแหน่งนี้นะได้ไหม เดินไปเพื่ออะไรนะครับ เดินไปแบบไร้สาเหตุนะ มันก็ไม่ใช่นะครับนะเราต้องเราต้องคิดว่าเราเดินไปเพื่ออะไรด้วยนะครับ เดินไปเพื่อสร้างพื้นที่ด้านหน้านะครับนะ ให้เราได้มีพื้นที่ด้านหน้าในการโจมตีเขา เขาใช้ม้าขึ้นมานะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะ เห็นไหมฮะเพื่อนๆ การที่เขาเดินม้ามาเนี่ยหมากรุกถ้าเราไม่คิดนะครับนะฮะ มันก็ต้องกลับไปนะครับ เพียงแต่ว่าเขาเดินมาเนี่ยเขาไม่ได้คิดต่อไปว่าเขาเดินมาเพื่ออะไรจะไปไหนต่อนะฮะ ผมอยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปของผมในวันนี้นะครับ ก็อยากจะให้เอาไปนำไปปรับปรุงนะครับ แล้วก็เอาไปเป็นแนวความคิดนะครับ ช่างยันก็ไม่ใช่เซียนนะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ก็ยังพอนะ พอมีไอเดียนะครับ มาบอกเพื่อนๆนะครับ ให้รับทราบนะฮะ แล้วก็ให้ได้ความรู้นะครับ ก็แต้มนี้นะ ผมก็ใช้เรือมากดขุนไว้ก่อนนะครับ คือคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ การโจมตีคู่ต่อสู้เนี่ย จุดอ่อนก็คือขุนนะครับ ต่อไปก็คือตัวของของคู่ต่อสู้เนี่ย ตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนนะครับ เพื่อนๆนะ พยายามโจมตีตรงนั้นไว้นะครับ เอาตัวไปกิน เอาตัวไปจับ เอาตัวไปนะฮะ ไปทำให้เขาต้องเสีย เสียให้ได้มากที่สุดนะครับ เขาก็จะไปลองเราไปเรื่อยๆนะครับ ตำแหน่งนี้เขาใช้เบี้ยขึ้นมานะครับ ด้านข้างนะครับ ผมก็เห็นว่ามันยังไม่มีอะไรนะครับ ผมก็เลยนะ แทงโคนก่อนนะครับ เรากินตัวใหญ่ก่อนนะครับถ้ากินเบี้ยผมกินโคนนะ แต้มนี้เขาใช้เบี้ยกินขึ้นมานะครับ ผมเห็นแล้วว่านะว่ามันมีเบี้ยริมซ้ายนะ ริมกระดานกับโคนขวามือ มันขาดนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็เลยนะฮะ ตัดสินใจนะครับ เอา นะ ม้าขึ้นไปกินเบี้ยนะครับเนี่ย ถ้าเขาใช้โคนกินนะ ผมก็ยังใช้เบี้ยขึ้นขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ก็ มันจะเป็นตำแหน่งของเราด้วยนะครับ ว่าแล้วนะครับ ผมก็นะ คิดแล้วนะ ต้องใช้ม้ากินก็ใช้ม้ากินไปเลยนะครับ ในตำแหน่งนี้นะฮะม้าก็แลกกับ โคนไปนะครับ ก็ นะราคาไม่หนีกันครับ แต่ว่าม้าก็ภาษีจะดีกว่าหน่อยนะครับ แต่ตามตำราหมากรุกไทยก็ม้าสี่นะโคนสามนะครับ แต้มนี้นะเขากินเบี้ยตัดเข้ามาด้านในนะครับ แล้วก็ นะฮะเขาต้องใช้เรือมานะครับ กดโคนแน่นะครับนะฮะ มาโจมตีหลังบ้านเรานะครับว่าแล้วเข้ามาเลยนะครับ แต้มตรงนี้นะต้องเช็คให้ดีๆนะครับเพื่อนๆนะเดินผิดนิดผิดหน่อยนะครับ ไปหมดเลยนะครับ เราจะเสียขบวนนะฮะเพราะเราอยู่ตากดด้วยนะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะ มันจะมีตาเม็ดแทงมานะครับนะแล้วก็มีตาม้านะครับ ตานี้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ จะขึ้นมานะฮะ ซึ่ง เรือเขาก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับตำแหน่งตัวล่างนะครับ เพราะว่า มันยังติดทั้งเม็ดทั้งม้าทั้ง โคนนะครับ แต่แบบนี้นะครับผมก็คิดแล้วนะฮะถ้าเราจะไปไล่เรือเขาตรงๆเนี่ย เขาก็ต้องนะ ตามตื้อนะครับ นะ ถ้าผมขึ้นไปตรงๆเนี่ยนะครับเขามาตามตื้อเราก็ต่อเรือได้นะครับ เพราะโคนเราก็ยังผูกม้าอยู่แต้มนี้มาแล้วครับเห็นไหมฮะม้าเขาเปิดมาแล้วนะครับ นะ ตำแหน่งนะเพื่อนๆดูนะมันมีตำแหน่งลูกคาดตานี้อยู่นะครับ นะ ผมก็อยู่ไม่ได้นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ก็อาจจะลูกคาดนะแล้วม้าก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ ผมก็ต้องนะครับ หลบขุนนะครับ จะไปทางไหนดีนะจะขึ้นบนลงล่างนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ ขึ้นบนไปเลยนะครับ นะ ม้าเขาจะมาจับตำแหน่งลูกคาดก็ไม่ได้ฮะแต้มนี้เขาใช้ เรือมากด โคนนะครับผมก็ใช้โคนไล่เรือนะครับ เพราะว่าโคนที่อยู่ข้างขุนนะเขาใช้ม้ากินเราก็ยังมีม้าผูก อีกตัวนะ ก็ยังไม่ขาดนะครับเพื่อนๆนะครับ นะต้องดูนะ ให้ดีๆนะครับ เพราะว่า แต้มตรงนี้นะจะเป็น แต้มที่อาจจะ ทำให้นะ เราลำบากได้ นะครับ ก็ไล่เรือไปก่อนครับนะฮะใช้คนมาไล่เรือนะ คุณจุนเขาจะไปยังไงดีนะเขาจะนะเขาก็มาตำแหน่งเดิมอีกครับเพื่อนๆครับ มาตำแหน่งที่ว่า จับกิน โคนนะครับนะฮะ จับกินโคนนะครับ ตำแหน่งนี้นะผม ขึ้นตรงๆก็ไม่ดีนะครับเพราะว่า นะครับเขาก็จะใช้เรือมาจับด้านหลังนะครับ นะฮะ จับด้านหลัง โคนเรานะ ถ้าเขาใช้เรือมาจับด้านหลังโคนนะครับเราก็ น่าจะเสียเปรียบเขาเพราะว่าเรือลำหนึ่งนะครับ เขาก็จะจับได้ ทั้งม้าทั้งโคนนะฮะ ซึ่งตัวเดียวอำนาจก็บังคับได้สองตัวนะครับ แต่นี้นะผมก็หนีขึ้นไปอีกนะฮะ นะ ขึ้นไปอีกแบบเหมือนเดิมเลยครับนะ แต้มนี้ก็คงจะถอยกลับมาไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องลุยกับเขานะฮะ ใช้โคนไปไล่ม้านะครับ แต้มนี้ก็ตามคาดครับเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นนักหมากรุกก็ต้องเห็นนะครับเพื่อนๆนะว่า เขาต้องโดดม้าตำแหน่งนี้นะเพื่อจับกินเรือกับกินเบี้ยนะครับ นะตำแหน่งนี้ผมเห็นแล้วนะว่ามันยังไงมันก็ต้องเสียนะไอเบี้ยตัวนี้นะครับ แล้วก็บางอย่างถ้าเสียก็ต้องยอมนะบางเพื่อนๆครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะเบี้ยเดี่ยวนะมันประสิทธิภาพก็จะน้อยนะ แล้วเราจะต้องเอาตัวใหญ่เข้าไปคุ้มด้วยนะฮะ แต่นี้เขาก็กินเบี้ยไปนะครับนะ แต่พูดถึงนะเบี้ยตรงนี้มันก็เป็นเบี้ยนอกระบบนะครับนอก นอกเหนือในการรบนะ ซึ่งในปัจจุบันนะตอนนี้นะครับขุนขาวนะครับเพื่อนๆนะ ก็อยู่ ไม่ค่อยดีนะครับมีม้านะครับ ม้าก็บัง บังขุนลำบากนะฮะไม่เหมือนเม็ดกับโคนนะครับ นะ ก็ต้องดูก็เรียกว่าต้องเทรดเทรดหมากด้วยก็เปรียบเทียบว่า ของเราเนี่ย จะเอาตัวใหญ่ไปทำลายเขาเนี่ยไป ต่อสู้กับเขาเนี่ย จะเข้าไปหาเขาได้ไหมนะครับ หมากรุกต่อให้ตัวเยอะขนาดไหนก็จริงนะครับ ต่อให้เราเป็นรองก็จริงนะแต่ว่าเราทำขุนเขาตายเขาก็แพ้นะครับ แต่ก็โอกาสน้อยนะครับเพื่อนๆนะฮะถ้า พลเมืองเรามีน้อยนะครับเราก็ จะชนะเขายาก แต้มนี้ก็ต่อเรือมาเลยนะครับ นะ กด เช็คหมากดูให้ดีนะครับ ก็ต่อเรือแต้มนี้นะครับ นะ ผมคิดว่า เราก็นะ สวนเลยดีไหมครับเพื่อนๆนะครับ เราก็ต้องลุยกับเขาเลยดีไหมครับ นะ ว่าแล้วนะครับผมก็ลุยเลยครับ ใช้โคนขึ้นไปต่อนะฮะเพื่อจับกินม้าเขาด้วยนะครับ เขาก็ใช้โคนกินม้านะครับแล้วก็ผม ก็ใช้โคนกินโคนนะฮะ แถมไล่มาไปอีกหน่อีกตัวด้วยนะครับนะ ถ้าเขาไม่หลบม้านะผมก็กินม้ากินลูกนะครับเรือจะขาดนะครับ นะเพราะว่าผมได้กินลูกก่อนนะครับเพื่อนๆนะฮะ ต้องดูนะว่าคุณจุนเขาจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร นะครับ แต้มนี้ก็ต้องคิดกันให้ดีหน่อยนะครับ นะ ผมว่าคุณจุนเขาก็ต้องน่าจะรู้นะครับเพื่อนๆนะฮะว่าตำแหน่งตรงนี้นะ เป็นแบบไหนนะครับ หรือไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะฮะ แต้มนี้นะฮะเขาโดดม้ามาเพื่ออะไรครับ ม้ามาจับ กินเรือเราเหรอฮะ ผมว่ามันไม่ใช่นะนะครับแต้มนี้ผมก็ กินลุกเลยนะครับนะเรือด้านหลังเขาขาดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นะเรากินเรือเขาได้ใช่ไหมฮะ นะฮะเราก็กินเรือเขานะครับ อ๋อเขามาวัดแต้มนี้นะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าเราหนีเรือนะครับเขาก็จะกินม้าเราฟรี โอ้มีศอกครับมีศอกเล็กๆนะครับแต้มนี้นะครับ โอ้เขาคิดได้ขนาดนี้นะ แต้มนี้นะช่างยันก็นะฮะ ศอกม้าต้องเจอศอกกลับนะครับ นะผมก็จะใช้ม้านะผมประจำตำแหน่งนี้นะตีลุกนะครับการตีลุกนะเราก็จะได้จังหวะทีเดินก่อนนะครับ ถ้าเขาเดินขุนลงไปเราก็จะใช้ม้าไปตีลุกตำแหน่งนี้อีกนะครับ ซึ่ง เขาก็กินเรือเราไม่ได้นะแล้วตรงนี้ก็เป็นคลองเรืออยู่ด้วย แล้วเรือด้านหลังเราก็จะได้ออกนะครับเพื่อนๆนะฮะ ต้องดูแล้วนะฮะว่าแต้มนี้ คุณจน นะฮะ เขาจะทำยังไงนะครับ นะตีลุกนะครับ โอ้โหแต้มนี้เป็นแต้มที่ผมว่าสวยงามครับเพื่อนๆนะฮะสวยงามมากเลยนะฮะ ก็ต้องดูนะคุณจุนเขาจะทำยังไงแต่ผมก็มีอีกแต้มนึงนะ คือถ้าเขาใช้ม้ากินนะครับเขาก็ใช้ม้ากิน โอ้แต้มนี้เขาใช้เม็ดกินนะฮะเขาไม่ใช้ม้ากินด้วย โอ้ เข้าทางนะครับเพื่อนๆครับผมก็ ไม่กินก่อนนะครับนะฮะแต้มนี้นะถึงเขาจะกินม้าไปนะฮะผมก็ ไม่กินก่อนนะตำแหน่งนี้ผมก็ต้องตีลุกแล้วครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ตรวจทันหมากอีกทีนะฮะ จริงๆเขาน่าจะใช้ม้ากินดีกว่านะครับผมก็ใช้เรือถ้าตีลุก ให้เขาลงไปด้านล่างนะครับ ถ้าเขาใช้เม็ดกินเม็ดเราเราก็ใช้เบี้ยกินขึ้นไปผูกได้นะครับ แต่นี้คุณจุนลำบากนะครับเพื่อนๆนะฮะ นะเราเจอตำแหน่งตีลุกไปอีกทีนะฮะ คือแผนตรงนี้เราก็ต้องคิดไว้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เรืออยู่สองลำ นะอยู่ของของหกของเจ็ดนะฮะ เหลือของแปดของสุดท้ายนะครับเพื่อนๆนะฮะ แต้มนี้เบี้ยด้านขวามือเรากินไม่ได้นะครับเพราะว่าจังหวะเขามีตีลุกแล้วก็กินเรือเราได้นะครับ ผมก็ขยับนะฮะ เอาเบี้ยนะครับเอาเรือกินเบี้ยริมกระดานไปเลยนะครับ กะว่าลุกอีกทีก็ตายแล้วนะครับ เขาก็ยื้อนะฮะพยายามหลบนะฮะ ไม่เรา ลุกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่นี้ ช่างยันนะฮะ ก็ต้องคิดให้ดีนะครับเพื่อนๆนะ กำลัง เข้าได้เข้าเข็มเลยนะฮะ ผมว่าไม่น่ารอดนะครับนะแต่นี้ก็ตีลูกไปก่อนนะครับ นะครับ เขาก็พยายามหลบ นะฮะไม่ โดนลุกนะที่ของแปด ก็ แต่นี้ผมก็นะฮะ ทำทีนะครับทำทีไปทีนึงนะ กะว่าหยอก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 จะกินเบี้ยจริงๆไม่กินเบี้ยนะครับจะลุกก็จน นะ ก็เดินเบี้ยหนีนะฮะ นะ โอ้ก็ยังลุกเข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะ เดินเม็ดขึ้นไปครับนะแต้มนี้นะครับ อืมเดินเม็ดขึ้นไปแต้มนี้ตั้งแต่เมื่อกี้ก็ โอเคนะแต่ว่า มันก็ยังไม่เท่าไหร่นะก็ยัง ยังไม่ถึงกับจนดี แต้มนี้ก็ตีลุกนะครับ นะผมเห็นแล้วว่าเขาต้องตีแน่นะฮะผมก็มีทางเดินนะฮะทางลอดนะฮะวิ่งวิ่งก่อนนะครับวิ่งวิ่งก่อนนะครับวิ่งขึ้นไปหาคุณเขาเลย นะฮะ เขาก็มาจับกินเรือนะครับแต้มนี้ครับเพื่อนๆนะครับ ก็เข้าจังหวะลุกจนแล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับในคลิปคลิปนี้นะครับผมว่า ก็ดูดีนะมีชาติตระกูลขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มันก็มีบ้างครับเพื่อนๆครับเจอกับคนเก่งคนไม่เก่งบ้างนะครับก็สลับกันไปนะครับ แต่ก็พยายามนำเกมที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างยันนะครับ ก็หวังว่านะครับ เพื่อนๆคงจะชอบในคลิปคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยาก นะช่วย บำรุงช่องนะครับโดเนทให้ช่างยันก็ตามท้ายคลิปนะครับ วันนี้ช่างยันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย